สวัสดีครับวันนี้ เราจะมารีวิวเว็บ ดับเบิลยู แปด แปด ดอท คอม นะครับ ว่ามันดียังไงที่เขาบอกว่ามันไม่ผ่านเอเย่นต์นะครับ มันมีอะไรบ้างให้เราเล่นให้เป็นที่น่าสนใจของ นักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับ อันดับแรกเรามาที่เมนูก่อนนะครับสามขีดนี้ครับ เลือก ถ้าเป็นกีฬาก็จะเป็นพวก นี่ครับจะบอกไว้ ขับ W A กีฬา E กีฬา แล้วก็กีฬา แอนิเมชันนะครับ ส่วนมากฟุตบอลเคยมาเล่น E กีฬาครับ พวกฟุตบอลพวกอะไรนะครับ เราลองกดเข้าไปนะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลไม่ค่อยมีนะครับ โรคโควิด เขาไม่ค่อยเตะ มีแต่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม คู่เท่านั้นนะครับ ไม่เกินนี้ นี่ครับที่เขาจะเขียนบอกว่า ฟุตบอลนี่นะครับ วงเล็บสามคู่นะครับ ก็จะมีให้เล่นเรื่อยๆนะครับ ราคาน้ำก็ตามนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบาสเกตบอล ถ้าเราไม่ชอบเราก็มากดที่ฟุตบอลนะครับ เลือกได้นะครับ กีฬา นี่ครับ ลีก ดูง่ายครับ กลับมาที่ เมนูต่อไปครับ ดู ไปเรื่อยครับ หน้าตาก็จะเป็นคล้ายๆ ดูง่ายครับ ลอตเตอรี่ เกม น้ำเต้าปูปลา เป่ายิงฉุบนะครับ เกมเลือกเยอะแยะ ถ้าสมัครครั้งแรกเขาให้เครดิตที่ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ เนี่ยครับ หวย ไปดูหวย หวยไทย หวยไทยนี่ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ยังไม่ออกนะครับ เวลานับถอยหลัง นะครับ เขาให้อะไร สามตัวตรงให้ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เยอะมาก ไม่มีอันนะครับ ไม่มีเลขอันครับ ถ้าไม่อยากแทงสามตัวเข้ามาที่สองตัวบนล่าง เท่าไหร่บาท บาทละเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับ เยอะมากๆ ถือว่าเยอะกว่าหลาย หลายเจ้ามือเลยครับ หลาย พวกที่ว่า หวย ใต้ดินบ้านเราเลยครับ นี่ครับ วงเล็บที่เก้าสิบเอ็ดบาท ซ้ายมือจะเป็นบน สองตัวบน ล่างจะเป็น สองตัวล่างครับ ขวามือจะเป็นสองตัวล่างครับ ชัดเจนครับ เป็นสามตัวหน้า สามตัวท้าย เลขวิ่งก็มีนะครับ เลขวิ่งบนน่าจะเป็น ราคาน้ำ สามจุดสอง ครับ นี่ครับ สมมุติเขาจะมีให้เลือก สมมติแทง วิ่งบน วิ่งบนสัก อันนี้ขั้นต่ำน่าจะห้าบาทนะครับ แทง สิบบาทได้สามสิบสองบาทนะครับ เรทน้ำอยู่ที่ สามจุดสอง วิ่งล่างจะเป็นสองตัวท้ายครับ เรทน้ำน่าจะดีกว่า เพราะว่า สี่จุดห้า นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยกว่า วิ่งบนนะครับ วิ่งแปด สมมติถ้าเราวิ่งแปดนะครับ วิ่งแปด สิบบาท ได้สี่สิบห้าบาทนะครับ ถือว่าโอเคนะครับหวย ถือว่าโอเคเลยครับ ดับเบิลยู แปด แปด ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ดูง่ายนะครับ อันนี้ไปที่ เงินคืน ฝากเงิน ก็จะบอกรายละเอียดชัดเจนนะครับ นะครับ ยอดผมยังไม่มีเลยนะครับ กระเป๋าหลัก ปึ๊บ บัญชี ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ เราก็มาถาม พนักงานครับ สนทนาสดนะครับ หรือว่าติดต่อเรา มันจะมีสองช้อยนะครับ ภาษา นี่ ส่วนมากคนจะมาถามที่นี่ครับ สนทนาสดนะครับ ถ้าเราอยากไม่รู้รายละเอียดเขาจะบอกนะครับ เหมือน username เราก็ใส่ไปหัวข้อเรื่องอะไร เขาก็จะเรียงฝากเงินลืมรหัส โปรโมชั่นเกม อย่างนี้นะครับ ก็ดูง่ายดีนะครับ ที่ผมเล่นหลายเว็บมาก็ ก็ไม่อะไร ผมมาดูเว็บนี้สบายตาดีครับ ดับเบิลยู แปด แปด ไม่ผ่านเอเย่นต์ที่เขาพูดก็ลองมาเล่นดูนะครับ